สวัสดีครับผม Thongchai Chanlutin สมาชิกกลุ่มทอเสือกกหมู่ที่หนึ่งบ้านนามาม้านะครับ วันนี้ขอพูดถึง เสื่อกกบ้านนามาม้าสักนิดหนึ่งนะครับซึ่งเดิมทีนะฮะ เสื่อกก บ้านนามาม้านะครับเป็นของใช้ประจำบ้านธรรมดาธรรมดาเท่านั้นเองนะฮะแต่ปัจจุบันนี้จะต้องมาเป็นสินค้าที่ต้องทำจำหน่ายทำขาย นะครับไม่เพียงแต่ทอเป็นเสื่อม้วนเสื่อพับแค่นั้นเองนะฮะ เรายังสามารถที่จะแปรรูปเป็นสินค้าต่างๆมากมายเลยทีเดียวนะฮะ ซึ่งต้นกกของบ้านนามามาของเราเนี่ย สามารถปลูกได้ตลอดทั้งปีนะเป็นเป็นวัตถุดิบหลักเลยก็ว่าได้ นะครับแล้วเรานำมาจากเป็นเส้นเล็กๆเกือบจะเท่าเส้นด้ายเลยทีเดียวนะฮะ เป็นเสื่อกกบ้านหมี่นะฮะที่แตกต่างจากที่อื่นไม่เหมือนที่อื่นแล้วก็ที่อื่นไม่ไม่เหมือนด้วยนะฮะเป็นเสื่อกกบ้านหมี่นะฮะนอกจากเป็นเสื่อม้วนเสื่อพับแล้วเราก็ยังได้มีโอกาสได้แปรรูปมาเป็นสินค้าต่างๆมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นที่รองแก้วรองจานกล่องกระดาษทิชชู่กล่องไม้จิ้มฟันนะครับแล้วก็กระเป๋ารูปทรงต่างๆนะฮะอย่างอย่างที่เห็นอยู่ขณะนี้นะฮะ แล้วก็เราได้เป็นสินค้า จี ไอ ชิ้นแรกของจังหวัดอำนาจเจริญ นะครับได้ รับรองจากกรมทรัพย์สินและปัญญา กระทรวงพาณิชย์นะครับ แล้วก็หลังสุดนี้เราได้มีโอกาสเข้าโครงการ เค บี โอ นะครับซึ่ง ได้เป็น สินค้า เค บี โอ ตัวแทนของจังหวัดอำนาจเจริญนะครับ อยากจะขอบคุณพัฒนาชุมชนนะครับแล้วก็ขอบคุณคณะกรรมการ เค บี โอ จังหวัดอำนาจเจริญทุกท่านนะครับที่ได้ให้โอกาสกลุ่มทอสกกบ้านนาบางมาของเรานะครับได้เป็นตัวแทนของจังหวัดอำนาจเจริญ แล้วก็ส่งนวัตกรรมใหม่ๆเข้าไปประกวดในระดับประเทศนะครับซึ่งมีหลายตัวนะฮะรูปกระเป๋ารูปทรงต่างๆนะฮะ สามารถติดตามได้ทุกช่องทางนะครับของกลุ่มทอสกกของเรา นะครับ เพจของกลุ่มนะฮะก็คือเสื่อกกบ้านนามาม้าหรือจะเป็น Facebook ส่วนตัวก็คือ Thongchai Chanlutin นะครับ หรือจะเป็นเบอร์โทรนะฮะศูนย์ แปด หนึ่ง สอง หก ห้า เจ็ด หก หนึ่ง หก ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง หก ห้า เจ็ด หก หนึ่ง หก เป็นเบอร์ ไอ ดี ไลน์ ด้วยนะครับหรือจะติดตามให้กำลังใจทางช่อง YouTube นะครับก็ Tc.Amnat นะครับเป็นช่องส่วนตัวของผมเองนะ ขอบคุณ พัฒนาชุมชนขอบคุณคณะกรรมการ เค บี โอ จังหวัดอำนาจเจริญทุกท่านนะครับที่ให้โอกาสกับกลุ่มทอเสือกกบ้านนามามาของเรานะแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามให้กำลังใจน้อมรับคำชี้แนะคำแนะนำต่างๆนะครับอย่าลืมติดตาม สินค้า กลุ่มทอเสือกกบ้านนามามาของเราด้วยนะฮะกราบขอบคุณเป็นอย่างสูงครับสวัสดีครับ